ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะพาท่านมา ที่ลานฝึกกองกำกับการปฏิบัติการพิเศษกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคสี่ ในวันนี้เป็นวันอังคารประจำสัปดาห์ที่ข้าราชการตำรวจกองกำกับการปฏิบัติการพิเศษ กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคสี่ จะได้รวมแถวตรวจจำนวนเพื่อเตรียมความพร้อมเพื่อรอรับภารกิจ ใน แต่ละสัปดาห์หรือว่าประจำสัปดาห์นะครับท่านผู้ชม วันนี้ดูคึกคักเป็นพิเศษเลยนะครับเนื่องจากว่าอาทิตย์ ต่อไปนี้นะครับวันศุกร์ที่จะถึงนี้จะ มีงานใหม่นะครับงานไหมนานาชาติ งานผูกเสี่ยวงานกาชาดขอนแก่นและงานขอนแก่นซอฟต์พาวเวอร์ ที่จะได้จัดขึ้นซึ่งได้จะเริ่มต้นใน วันศุกร์ที่จะถึงนี้นะครับส่วนวันพฤหัสก็จะเป็นการ ไหว้รำบวงสรวงนะครับท่านผู้ชม ครับ ที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้คือหมวดหนึ่ง ตรงนี้คือหมวดสอง ส่วนทางโน้นขวาส่วนขวามือผมนะครับก็คือหมวดสาม